สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้างานแล้วนะคะพี่น้องนะคะ <laughs> วันนี้เราอยู่กลางทุ่งนานะคะ โอ้ทุ่งนาค่ะพี่น้อง
กลางทุ่งนาเป็นแรกไม่ดีให้
โอ้ยหยามึงเอ้ย
เอาแม่ไม่น่าสาม
เออแม่นอยู่ดอกมึงนั่น มึงน่ะแม่นอยู่ <laughs>
ไม่รู้ไม่แก้ไม่หนูใช่หนูแน่ไม่รู้
มันจะไปแลนใหม่น่ะสามแม่
แม่ ไม่เล่นหนูจะไปเล่นกับไม่น่าสาม
<laughs> เอาไม่ยังเยก อันนี้คือบรรยากาศสดๆค่ะพี่น้อง ก็มีติดลมติดหยังโอ้ย หันทางนี้ดีกว่า ลมเย็นๆ ไปตาหากบดีค่ะ ทางนี้ติดลมติ
รถบัสกับเวทีแหมใครให้
<laughs>
ลงมาเลยเขา
รถบัสลงบ่ได้นะคะพี่น้อง เพราะว่า ติดลมค่ะ ย้านขึ้นบ่ได้ ลำโพง แข้งอะไรเงี้ย เอ้า แม่ ก็จะเอาสาดมาปูแล้วบัด อือ <laughs> แม่ <laughs> มีติดชื่อติดหยังพร้อม
สวัสดีจ้ะแม่แก้
เอ้าสวัสดีค่ะ
ว
สวัสดีแม่คุรีค่ะ
เห็นคนสวยนี่เห็นไหมนี่เห็นคนสวยหรือยังโสดบ่ครับโสดยังไงนี่นี่คนนี้โสดแท้นี่นี่นี่
<laughs> ทีมเมียสทแม่ม
อันนี้ทักทายแม่แก้มทักทาย power up หน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ
มาชมหมอลำนะคะ คืนนี้
มาชมลำ <laughs>
มาชมมาชมคอนเสิร์ตนะ
อยู่กลางทงนาค่ะพี่น้องบรรยากาศแบบดีแห้งค่ะ
แบบสุดยอดนะคะ
จ้ะ
ไม่หนาวค่ะ อากาศดีไม่หนาว
ไม่หนาวค่ะแต่ว่าเย็นๆค่ะ
เย็นๆนะไม่แน่ อาจจะมีน้ำหมอก <laughs> เพิ่งมาหอดรถสีดำเมื่อกี้
<laughs> เตรียมหมวกเตรียมหยัง แม่นค่ะ
มาหาแต่มาแต่บ้านอีหลาเห็นวะ
บ่ค่ะมื้อนี้ไปบ่ฮอดค่ะง่วงนอนแรง
เอาแล้วนอนตรงไหน
นอนก่อนสิฮอดอันนี้นี่ไหมค่ะหว่างสามสิบโลนี่ล่ะ
บ่
จ้ะ
บ่แวะบ้านแม่แม่สิขึ้นไปนอนเหล่าติ่ง <laughs> แม่อยู่ในตลาด
โอ๊ย จักบ้านแม่อยู่ไส
แม่อยู่ในตลาดอุทุมพรเลยเออ
<laughs>
แม่อยู่ในเมืองเลย
จ้ะ
ขับรถเข้าไป แม่บอกอยู่อายุเท่าไหร่ครับครูอยากรู้เหรอเราจะหนาวนะยี่สิบหกค่ะ
<laughs> <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ค่ะหกสิบหกปีปีจ้าลูก
แหมเบิ่งแหน่
Power Up ยินดีต้อนรับนะคะ
พู้นน่ะ
แม่ก็มักมวนแม่ก็ไปตามภาษา ถ้าใกล้ๆแม่ก็จะไปนะคะ สาวน้อยมาใกล้แม่ไป
มีฮอดชื่อติด
แต่ถ้าไปไกลแม่ก็ไปไม่ไหว เพราะว่าพ่อบ้านไม่ให้ไป
อุ๊ย อุ๊ย แทบช็อก โอ๊ย
นี่ค่ะ บรรยากาศนี้นะคะ
<laughs>
นี่นะคะ เห็นแม่แก้มคนสวยนี่แหละค่ะ แม่แก้มคนสวยหุ่นก็ดีใจก็ดี
หันไปทางพู้นแสบตาแม่
ตอนนี้ลืมแสดงความดีใจจับมือหน่อย ขอให้ขอให้แม่แก้มรวยๆแม่แก้มโชคดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
รับรับโชคนะคะ
ค่ะแม่
นี่ค่ะแม่แก้มรับโชคเพราะว่าได้แสนซับนะ
อา
เดี๋ยวมีผู้ติดตาม
เงินก็ให้ได้แสนแหน่แม่
ฝากช่องแม่คุลีน้ำเด้อฝากช่องแม่คุลี
<laughs>
เจ โอ วัน นะคะหกสิบหกอะไรงามขนาดนั้น แม่แก้มนี่แม่แก้มสามสิบเก้านะคะ
<chuckles>
แต่คุลีหกสิบหกใช่ไหมคะ
<chuckles> แม่นค่ะ
อ่าแม่แก้มนี่สามสิบเก้าคุลีหกสิบหกปี เดือนหน้าคุลีครบวันเกิดนะคะ
เออนั่น
ครบวันเกิดก็จะเข้าหกสิบเจ็ดค่ะ แต่คุลีมีอาชีพอย่างหนึ่งก็คือต้องออกกำลังกายทุกวันคือเดินกับปั่นจักรยานนะคะ
อืม
เออเว้าสู่กันฟัง
อยากสวยเนาะ
คุลีก็ตามภาษา
ก็ต้องออกกำลังกายเนาะแม่เนาะดูแลสุขภาพค่ะ
ผมหงอกก็ไม่ไม่ไม่โกรธแล้วตอนนี้เลิกทำแล้วนะ
เป็นไฮไลต์แม่
พ่อ
นี่ล่ะเขาเอิ้นไฮไลต์
เป็นไฮไลท์พ่อก็คือกันพ่อก็เจ็ดสิบแต่ว่าพ่อยังหนุ่มอยู่เลย
<laughs>
เขาบอกว่าเอ้าคนขึ้นยังหนุ่มอยู่เออแม่ว่าแม่สิขี่มอเตอร์ไซค์มาเพิ่นบ่ให้ขี่แม่ว่าบ่ไกลแม่มาได้
ดูแลสุขภาพเนาะ <chuckles> เอ้า เขาเจ้ากำลังสิลง
ถ้าละถ้าละกำลังสิอันนั้นได้จ้า
จ้าแม่ เออ นั่น พ่อสวัสดีค่ะ
บอกแม่แก้มอยู่ว่า
<chuckles>
ไปแวะนอนที่สวนเรา
ไปบ่ฮอดแม่โอ๊ยพ่ออันนี้หม้องใดพากันนอนเลยล้มหัวลงหลับมิดอิ่มซิมเลยหนูน่ะ
รับเป็นตายเลยติเนาะ
แม่นค่ะนาฬิกาปลุกสองรอบก็บ่ตื่นอยู่
เออไปว่านอนอยู่อุทุมพรที่นี่ แต่ว่าสามสิบสามกิโล
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น แม่นค่ะ
หนูนอนอยู่ปั๊มบ่
บ่ค่ะบ่บ่ปั๊ม
หรือว่าเป็นรีสอร์ท
รีเป็นรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทของอยู่ถ้าแม่นอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเพื่อนคู่แม่เพิ่นเปิดรีสอร์ทแต่แม่นเป็นละอ่าเป็นชมจันทร์ที่ว่า
ยายไลโทรหาโอ๊ยยายข้อยไปฮอดบ่ซั้นดอกข้อยคือบ่ไหวแล้ววะ
อ๋อ
<chuckles>
จ้ะอ๋อบ่ได้เมือบ้านจักเทื่อติเนาะได้เมือบ้านบ่ว่าวันที่สิบหกได้กลับบ้านบ่ที่เขาหยุดอ๋อได้กลับอยู่เนาะ
อยากไปอยู่จ้ะแต่ว่าไปบ่ฮอด กลับค่ะกลับกลับ แม่นค่ะ
คิดฮอด
ซื้อ
ครอบครัวเนาะ
เค เอฟ ซี ไปฝากน้องอันอันอยู่เลาลำได้ที่หนึ่งเลาว่า
เออ
อั่นแม่หล้าลำได้ที่หนึ่งเดะ อั่นสิได้ของขวัญอิหยังบ่สิมีอิหยังให้หล้าบ่พะนะ
โอ้เพิ่นรู้จักความเนาะ
จ้ะ <chuckles>
ใหญ่ปานใดแล้วนาง
ตอนนี้สิบขวบค่ะแม่
อ๋อสิบขวบอยู่ปสี่จ้ะข้ามปสามแล้วแต่สิหนักคือปหกเดะบัด
อยู่ ป. สี่ จ้ะ จ้ะ แม่น <chuckles>
ถ้าแม่นได้ปหกก็คือขึ้นมสามแล้วก็มหกมันสิมีสามรอยต่อ
<coughs> ค่ะ
ถ้าลูกผ่านช่วงนี้ได้จบเลยจ้ะ
จ้ะ
บัดนี้พอจบมสามปึ๊บมสี่มห้ามหกมันสิเลือกเรียนบัดนี้ล่ะโตก็ถิ้มปะลูกบ่ได้บัดนี้ล่ะลูกเอ้ยแม่สิบอก <laughs> เพราะว่าพ่อนี่
<chuckles> ก็บ่แน่เดะค่ะแม่ห่า หาเงินได้ห่าได้ไปอยู่บ้าน <coughs>
พ่อนี่เพิ่นสอนศิลปะ
จ้ะ
คุณครู
อุ๊ยนางชอบวาดรูป
ลูกศิษย์เพิ่นสิมีทั่วเพราะว่าพ่อเพิ่นจบเพาะช่างเพิ่นเป็นกรรมการ
จ้ะ
เป็นคนตรวจผลงานพร้อมเดะลูกหล่ะ
จ้ะ จ้ะ
บ่มีมีเฟซอยู่ค่ะ ช่องครูลีครูลีขาเลาะนะคะครูลีขาเลาะก็ผ่าน
อือ
แล้วก็แต่ว่าครูลีอัญชลีแฟนเพจนี้ มีผู้ติดตามร้อยกว่าคนเฮ็ดเล่นๆหัวเด้อ
อือฮึ
นะคะ คุณ Power Up ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่เข้ามาทัก
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องนะคะรออีหล่ามานะคะพี่น้องนะคะ อย่าลืมมาพ้อกันค่ะโอ้แม่ขวยหนู ลูกพี่เอกไปไสวะอย่าลืมมาพ้อกันค่ะพี่น้องอยู่บ้านบ้านหนองเปือยบ้านดงเปือยนะคะ พี่น้องตำบลคูสอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาชมทุ่งนำกันพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้เหลี่ยมตา